พิเศษสุดเลยสำหรับลูกค้า kktrade นะคะ สามารถที่จะทำการประเมินความเสี่ยงตรงนี้นะคะ ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าระบบ kktrade Terminal ได้เลยค่ะ โดยขั้นตอนจะมีดังนี้ค่ะ
เมนูที่เราจะคุยกันต่อนะครับในวันนี้ก็ส่วนของเมนู quote นะครับอันดับแรกก่อนนะครับว่าเป็นเมนู quote เนี่ยเป็นเมนูสำหรับดู ราคาซื้อขายหุ้นโดยละเอียดนะครับผมนักลงทุนที่ชอบเก็งกำไรบางท่านนะครับก็เอาตรงนี้นะครับเป็นแนวรับหรือแนวต้านได้เหมือนกัน
มีอีกตัวอย่างหนึ่งครับที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือหุ้นที่ทำ new high นะครับ
อืมอืม
ลูกค้าก็จะเห็นเลยนะครับว่าในคอลัมน์ของ 52 week rank เนี่ย
อืม
นะครับจะเป็น ค่าที่เกิน1 นะครับค่าที่เกิน1เนี่ยหมายความว่านะครับณวันนั้นเนี่ยราคาเนี่ยครับทำจุดสูงสุดใหม่นะครับคือทำ
ครับ
new high นั่นเองนะครับ